หมู่บ้านของเราต้องการคนรุ่นใหม่เข้ามาพัฒนา หมู่บ้านของเราต้องการคนที่พร้อมทุ่มเท ดูแลชุมชนของเราอย่างจริงจัง โปรดเลือกวรพันธ์จำนงจินารักษ์แอร์เบอร์2เบอร์2เข้ามาเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ 6 ตำบลสามชุก พร้อมพัฒนารับใช้ประชาชน เลือกคนที่พ่อแม่พี่น้องพึ่งพาได้ เข้าทุกตรอกออกทุกซอย ดูแลความเป็นอยู่ของพ่อแม่พี่น้องให้ดีขึ้น เลือกเบอร์2เบอร์2วรพันธ์จำนงจินารักษ์แอร์เข้าคูหากาเบอร์2เลือกคนที่มีความรู้ความสามารถทำงานเป็นทำงานไวประสานงานได้ทุกภาคส่วนวรพันธ์จำนงจินารักษ์แอร์เบอร์2จบปริญญาตรี สาขาการตลาดจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล สุวรรณภูมิ พร้อมนำเอาความสามารถความรู้ใหม่ๆ เข้ามาพัฒนาหมู่บ้านของเรา ปรับปรุงถนนหนทาง ไฟฟ้าส่องสว่าง อำนวยความสะดวกให้กับพ่อแม่พี่น้อง เรียกง่ายใช้คล่องทำงานจริง พร้อมเป็นตัวแทนของชุมชนดูแลลูกบ้านตั้งแต่เด็กจนถึงคนชรา พัฒนาหมู่ 6 ตำบลสามชุกของเราให้ดีขึ้น มาร่วมขับเคลื่อนหมู่บ้านของเราไปด้วยกัน ทุกคะแนนเสียงของพ่อแม่พี่น้องมีค่า อายุครบ 18 ปีขึ้นไป ออกมาใช้สิทธิ์ในวันพฤหัสบดีที่ 31 ตุลาคมนี้ เวลา 8 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา เข้าคูหากาเบอร์ 2 เบอร์ 2 เลือกวรพันธ์จำนงจินารักษ์แอร์เบอร์ 2 เข้ามาเป็นผู้ใหญ่บ้าน หมู่ 6 ตำบลสามชุก อำเภอสามชุก จังหวัดสุพรรณบุรี กาเบอร์ 2 เบอร์ 2